สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPCY Film
シュキシュキ、シュキシュキ、シュキシュキ、ミキシュキ、ラキチョキ、アイスケキ、オキドキ。
จะร้องไห้ไม่อยากจะบอกเลยแทยองหล่อมาก วันนี้นะคะเป็นวันที่เราจะมา react เพลงของ บี ที เอส นะคะ ก็คือเพลง Life Goes On นะคะ ซึ่งสังเกตนะคะว่าข้างตัวกุ้งนะคะ ก็จะมีเก้าอี้วางอยู่แต่คนไม่มีนะคะ มีคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเอาเก้าอี้มาวางแต่ไม่มีคนค่ะ มันมีคนตื่นสายค่ะทุกคนแต่ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงกว่าแล้วนะคะที่ฉันต้องมานั่งสต็อก เอ็ม วี เพื่อทนกับมันเนี่ยค่ะ ผู้ชายอยู่ตรงหน้าฉันต้องมานั่งรอพิธีกรคู่ข้างๆแต่งหน้าอยู่นะคะถ้าวันนี้ฟังแล้วพูดไม่ชัดก็คือไม่ต้องสงสัยนะคะ ก็คือตอนนี้ใส่รีแล้วเรียบร้อยก็เลยทำให้แบบพูดไม่ค่อยชัดนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
A few moments later.
ค่ะ ตอนนี้พิธีกรของเราก็มาเตรียมพร้อมกันเลยนะคะ ต้อนรับเขาได้เลยค่ะมะปรางเย
สวัสดีค่ะ
้คุณทำอะไรอยู่คะทำไมคุณมาช้าขนาดนี้ คุณมาช้ามาก คุณทำให้ฉันต้องอดดูบังทันในรอบแรกและวินาทีแรก เพราะฉะนั้นคุณต้องรับผิดชอบในการมานั่ง react กับฉันในวันนี้นะคะ โอเคไหม
ก็คือต้องสวยหน่อยก่อนดูผู้ชายนะคะ
ดูหน้ามันค่ะ ดูหน้าดิฉัน ฉันรีบมากสายรีบมากตอนนี้เราไปดูกันเลยดีกว่า
เย้
ฉันอดดูเพราะแกเลยนะฮะสิบละสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งตายแล้ว
แปด สอง
เก็บอาการไม่อยู่นะ
และโลโก้ที่เราคุ้นเคย Big Hit
Big Hit
Entertainment
โอ้ยโอ้
โอ้
หล่อมาก
ยแฟนแฟนแฟนพี่แทพี่แท
หล่อมาก นี่จะบอกให้ฟังว่า เอ็ม วี เนี้ยจองกุ๊กตัดเองหมดเลย ภูมิใจ
แฟนพี่แทไม่ยอมตื่นมาดูนะคะ
แฟนฉันดีมากเลยอ่ะ อุ้ยผู้ชายแปรงฟัน
ปากยังนึกโอ๊ยนี่คือหน้านะคะตอนตื่นนอน
นั่นคือหน้าตอนตื่นของเขานะหน้าตอนตื่นพวกฉัน
ปากยังชมพูกว่าหนูอีกค่ะ
น่ารักก็ feel good มากเลยอ่ะ ป๋า
โอ้
ไม่ได้ฟังเพลงอะตอนนี้กรี๊ดอย่างเดียวเลยตื่นเต้น
โอ
อุ้ยโอ้โห
้ยหอมมากค่ะ หอมโอ้
โอ้โห
พี่จินเพิ่งตื่นชุดนอนแบบนี้
โอ้ย อืมน่ารักอ่ะพี่ก้า ไม่อยากจะบอกกับแทยองหล่อมากเลยพูดประมาณรอบที่ห้าสิบแล้ว เพลงนี้ บี ที เอส ถ่ายที่หอตัวเองนะเมื่อกี้นั่นคือหอเขาเลยอ่ะ อ๋อ อยากได้
อุ้ยตาสวยอ่ะ
ฉันเป็นคนที่น่า
อุ้ยรถไฟที่เดียวกัน ผู้ชายมองด้วยหางตานะคะ มองแบบนี้เลย
ไม่ได้บอกอีพวกนี้เงียบๆหน่อย อืมดีจังเลยอ้า ถ่ายต่อ
Story เอ้ยเรื่องราว
อืม จังกุ๊กอัดเพลงจังกุ๊กตัดต่อเพลงเองหมดเลยอ่ะ อืม น่ารักจังเลย อะ โอ๊ยชูก้าชูก้าน่ารักมากเลยอ่ะ ชูก้าหล่อมาก
ก็คือผิวพี่เขาสะท้อนแสงออกมาอีกทีนึงนะคะ
หล่อ หล่อมากหล่อมากมากหล่อมากมากเสียดายรอบนี้เฮียไม่อยู่โปรโมท สู้ๆนะคะ
ก็คือง่วงจริงแหละพี่แทง่วงจริง
อืม เจโฮปเสียงเจโฮปละมุนมากพอร้องเพลงรู้สึก แล้ว
แล้วผมดำดีว่ะ
ก็ข้างๆเขาคือฉัน
อ่ะ
ข้างๆอ่ะคือฉัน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 ไม่ถ่ายอ๋อ เป็นผู้หญิงที่น่ากลัวมากเลยตอนนี้
อืมพี่จริงอืม
จริ
ก็หลับไปแล้วนะคะทุกคนทุกคนหลับไปแล้ว
งๆเขาหลับดูดีไงถ้าฉันหลับ
อุ้ยนั่น
เพลงดีมากเลยอ่ะให้ feel เหมือนไอเนี่ย
ขนาดกล้องซูมเข้าไปนะ
Spring Day เลยนะ จำได้ใช่ไหมเออ
อืม
อ๋อ โอ้
โอ้ยชุดขาวไม่ใช่ชุดขาว
โอ้ อัดมันเป็นคอนข้างหลังคือ ARMY Bomb หมดเลยเห็นไหมทุกคนเพลงนี้เขาบอกว่าเป็นเพลงที่ทำ
เขาใส่แฟนคลับเข้าไปไง
ใช่เขาบอกว่าเพลงนี้ประมาณแบบว่าต้องการจะสื่อว่าแบบเออคิดถึงอาร์มี่ทุกคนแล้วนะแบบไม่ได้เจอกันเลยอ่ะ ก็เลยแบบตั้งใจที่จะทำอัลบั้มนี้ขึ้นมาแล้วทำมาเองหมดทุกคนเลย คือทุกคนช่วยเป็นมีส่วนร่วมกันหมดเลยอ่ะดีจังเลย จะร้อง จะร้องหล่อมากไม่รู้
โอ้ยักคิ้ว พี่แทยักคิ้ว
อยากคิวทีตกเม็ดอย่างเดียว ชอบ
โอ้ยรักยิ้ม
อืม โอ้
อื
ยดีทุกคนเล
มใจเย็นค่ะใจเย็น
ย
โอ้ยจะงอยชอบ
จะงอยตำนาน
ยักอีกแล้ว
ฉันเมนจองกุ๊กจริงแบบวะเนี่ย
เดี๋ยวหนูยักทั้งสองข้างพี่
ฉันเมนจองกุ๊กจริงแบบวะเนี่ย จบแล้ว เย้ เพลงจบแล้วนะคะทุกคนเพลงเพราะมากเลยมันจะให้ความรู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ ช่วง Spring Day อะแบบอะแต่ว่าเพลงมัน feel good นะคือเขาต้องการจะสื่อสารประมาณว่าแบบว่าเออเนี่ยบางทันไม่ได้เจออาร์มี่เลยแล้วก็แบบคิดถึงไงแต่ว่าไม่รู้ว่าจะสื่อสารออกไปยังไงก็เลยตั้งมีการทำอัลบั้มนี้ขึ้นมาเพื่อจะแบบว่าจะได้มีการ connect กับอาร์มี่ตลอดใช่ซึ่งเมื่อกี้ตอนที่เราเห็นฉากเกือบสุดท้ายของของเพลงเนี่ยก็คือจะเห็นว่ามี
ใช่
ARMY Bomb อะวาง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 อยู่เต็มเออโดมเลยวางเออวางอย่างเต็ม hall เลยก็รู้สึก ว่าจะร้องไห้ไม่อยากจะบอกเลยแทยองหล่อมาก
คุ้มสำหรับการรอคอยนะคะ
ใช่คุ้มมากๆเลยแล้วนี่กี่โมง
เที่ยงสิ
เที่ยงยี่สิบสี่ตอนนี้ หกล้านวิวแล้วสิบสี่นาทีเท่านั้นอาร์มี่สุดยอดมากเพราะว่ารอบนี้มาทุกคนบอกเลยว่ารู้สึกว่า
วันนี้เราต้องพุ่งค่ะ
พุ่งค่ะเราต้องพุ่งทะยานค่ะ
ทะยานไปค่ะ
ปั่นวิวค่ะทุกคนค่ะใครเห็นคลิปนี้กรุณากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมปั่นวิวให้ บี ที เอส ด้วยนะคะกับเพ่ลง
ใช
Life Goes On นะคะไปดูกันเยอะๆนะคะจะบอกว่าแฟนฉันตัดเก่งมากตัดวิดีโอเก่งมากไม่อยากอวยเลย
ความสามารถครบถ้วนความสามารถทุกด้าน
เสียดายเสียดายตรงที่ว่ารอบนี้พี่ก้าไม่ได้มาโปรโมทกับเราด้วยว่าพี่ก้านะเรื่องแขนก็รู้ใช่
บาดเจ็บอืม
ก็ขอให้เฮียกินะคะก็หายไวๆแล้วก็กลับมาโปรโมทกับ
ไปไวๆ
บี ที เอส เร็วๆนะคะอาร์มี่คิดถึงมากนะคะเย
เย้้
สำหรับคลิปนี้นะคะใครนะคะที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอเจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบา
บาย
ย